ครับผมจะมาอัปเดตกราฟของคริปโตเคอเรนซีนะครับผมหรือ Bitcoin นะครับ ผมทำคลิปนี้นะครับขึ้นมาเพื่อเป็นการอัปเดตราคาเท่านั้นนะครับไม่ได้เป็นการชี้นำหรือชักชวนในการลงทุนนะครับแล้วก็ ส่วนกระดานเทรดต่างๆนะครับก็มีหลากหลายกระดานเทรดนะแต่กระดานเทรดที่ผมเอามาดูนะครับไม่ใช่ว่าให้คุณไปลงทุนหรืออย่างไรนะครับคุณไปคิดต่อเอาเองนะครับผมเองแค่เทรดอยู่นะครับหลายกระดานแล้วก็เอามากระดานที่ผมดูกราฟถนัดผมก็เอามาพูดกระดานนั้นนะครับโอเคครับส่วนทองคำนะครับ rebound ขึ้นแล้วนะครับเพื่อนๆจากเมื่อวานที่คิดว่าจะลงต่อนะครับก็ rebound ก็น่าจะแนวต้านอยู่ประมาณสักแถวโซน1760นะครับแต่คลิปนี้ไม่ได้มาวิเคราะห์ทองคำนะครับผมโอเคเดี๋ยวจะไปดูตัวของ Bitcoin ด้วยกันเลยนะครับ Bitcoin ตอนนี้นะครับ อยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับผมอยู่ที่ราคา 20,400 ดอลลาร์นะครับอยู่ตอนนี้เลยนะครับ time frame S1 นะครับคิดว่าน่าจะย่อลงต่อนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็ระมัดระวังไว้นะครับระวังคนที่ short เนี่ยไม่ต้องระมัดระวังครับเพราะเขาแทงลงอยู่แล้วนะครับมันอาจจะลงมาเลยก็ได้เนี่ยโซนกรอบรับต่อไปนะครับผมแล้วก็ S4 โอเคโซนกรอบรับนะครับผมคิดว่ามีโอกาสย่อลงมาแต่แถวโซนล่างนี้นะครับ แถวโซนนี้นะครับกรอบคิดว่าน่าจะยังไม่ไปไหนนะครับน่าจะยังไม่ไปไหนน่าจะเป็น area ประมาณสัก 20,000 รอบนี้น่าจะเป็น 20,000 นะครับอยู่โซนนี้นะครับ 20,600 นะครับแนวรับล่างก็กรอบล่างผมว่าน่าจะเป็นลักษณะ 19,000 เนี่ยโซนนี้ นะครับนี่คือ time frame ของ S1 ที่จะลงมาได้นะครับแต่ M30 ก็เดี๋ยวจะขึ้นต่อแล้วนะครับ M15 ด้วยนะครับผม M5 ด้วยนะครับแสดงว่ากรอบแคบๆนะครับที่เราจะดูได้ตอนนี้นะครับใน time frame สั้นๆนะครับแล้วแต่ว่าคุณเทรด time frame ไหนนะครับบางคนบอกว่าผม พูดแล้วผิดนู้นผิดนี้ไอ้นั้นเข้าใจครับแต่ต้องดูด้วยว่าคุณเทรด time frame ไหนอันนี้ผมมอง time frame ใหญ่นะครับแล้วก็มาซอย time frame เล็กให้คุณทางดูนะครับให้ได้ดูแต่ละ time frame เลยนะครับ โอเคนี่คือ time frame ถ้าเกิดคนไหนเข้า time frame M30 หรือว่า M15 นี่เดี๋ยวมันก็เด้งขึ้นนะครับเดี๋ยวมันก็เด้งขึ้นนะครับเข้าตอนนี้ปั๊บแล้วก็ไปขายตอน ข้างบนตรงนี้นะครับเพราะว่ามันจะวิ่งอยู่ในเลนนี้ก่อนจนกว่าทุกเส้นขึ้นไปอยู่สูงนะครับแล้วก็ทำให้ time frame ของ S1 เนี่ยทุบลงมาเป็นแบบนี้ตีเดียวเลยนะครับโอเคครับนี่คือกราฟของตัวของ Bitcoin นะครับได้ตามจุด สูงสุดนะ วันนี้ก็อยู่ประมาณสัก 20,573 นะครับส่วน time frame ของ มันนะครับยังคงประมาณแบบไหนนะครับเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับ time frame มันนะครับเราต้องวิเคราะห์ให้ขาดนะครับว่ามันจะเป็นแท่งแบบไหนนะครับมันจะเป็นแท่งแบบไหนหมายความว่านี่คือ ไม่จำเป็นต้องร้อยลงให้สุดนะครับตอนนี้เราทยอยเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับโซนนี้เนี่ยโซนนี้นะครับ คนอื่นบอกว่า 11,000 9,000 15,000แล้วแต่เขาเลยนะครับนี่เราก็ระมัดระวังไว้นะครับทยอยสะสมไว้นะครับจะดีกว่าถ้ามารอซื้อตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่ลงตรงนี้แล้วสุดท้ายขึ้นไปที่35,000เลยคุณไปเข้ามันย่อลงมาที่ตรงนี้คุณก็ดอยอีกนะครับ โอเคครับนี่คือกราฟเราต้องมองให้ขาดว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เป็นตำแท่งสีเขียวหรือเปล่าถ้าเป็นแท่งสีเขียวลักษณะเป็นไส้ยาวนะครับเป็นไส้ก็มีโอกาสที่จะกลับตัวแล้วก็แท่งตัดไปก็น่าจะ ขึ้นต่อนะครับน่าจะเป็นลักษณะ pattern เป็นแบบนี้ได้เช่นกันนะครับระวังแบบนี้ไว้นะครับ1 1แล้วก็2นะครับตรงนี้1 2เป็นแบบนี้ นะครับนั่นหมายความว่า 46,000 เนี่ยน่าจะเป็นไปได้นะครับแต่อาจจะต้องใช้เวลาไม่แน่ใจว่าสักเท่าไหร่นะครับแต่วันเดียวมันก็ขึ้นได้แต่มันจะขึ้นนะครับแต่ปัญหาคือตอนนี้คนกลัวสุดขีดนะครับก็ขึ้นยากสักหน่อยนะครับนี่คือกราฟของ Bitcoin นะครับ time frame week นะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแนวรับ ลึกที่ลงมารอบนี้ก็ประมาณสัก 17,700 นะครับประมาณโซนนี้เลยนะครับนี่คือกรอบนี้นะครับดังนั้นแล้วเราต้องคาดการณ์ให้ได้ว่าขึ้นต่อหรือยังไงแต่ตอนนี้ time frame ของ Day 1นะครับก็ใกล้จะทุบอีกแล้วนะครับเนี่ยโซนนี้ นะครับก็ดังนั้นแล้วผมคิดว่าอยู่ในกรอบกว้างๆเลยที่เรารอย่อ buy ดีกว่านะครับจะได้ดีกว่าสาย future นะครับสาย spot นั้นแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับเนี่ย step แรกที่จะก่อตัวอยู่โซนนี้นะครับนอกจากวันไหนวิ่งบวกแรง 10% นั่นคือแรงนะครับ โอเคนะครับแต่ว่ามีโอกาสย่อไหมผมว่าเขามีเหมือนกันนะครับระวังทุบนะครับ กรอบรับล่างก็ประมาณโซนนี้เลยนะครับโอเคครับนี่คือกราฟของ Bitcoin นะครับ ตัวต่อไปนะครับจะดูตัวของชิบะนะครับชิบะก็ตอนนี้เขียวๆอยู่นะครับผมก็ เหมือนเดิมนะครับแนวต้านก็อยู่โซนนี้ครับแต่แถวโซน11104ตัวแล้วก็ 1,000 นะครับผมก็มีโอกาสที่จะหลุดได้อีกหรือเปล่าผมว่ามีนะครับนะผมว่ามีโอกาสหลุด 1,000 ได้น่าจะมาแต่แถวเข้า100ได้อีกครั้งหนึ่ง05ตัวนะครับสำหรับตัวของชิบะนะครับผม โอเคนะครับส่วนตัวของ USTC นะครับตอนนี้อยู่ที่ 1.78 นะครับ 1.78 ก็ถามว่าถ้าหลุดลงมาตรงไหนนะครับก็น่าจะมาฐานล่างตรงนี้นะครับเพื่อนๆ 0.026 นะครับ 0.026 นะครับก็ระมัดระวังไว้นะครับผม ส่วนตัวของ Luna นะครับ Luna NC LUNA นะครับ Luna ตัวนี้ก่อนนะครับ แล้ว Luna อีกตัว Luna ใหม่ NA LUNA Luna เก่า Luna ใหม่นะครับ Luna ตัว NC นะครับอยู่ที่0 3ตัว111306นะครับถามว่ามีโอกาสย่อไหมถ้าย่อก็น่าจะมาแถวโซนนี้ได้แต่แถว0เพิ่มขึ้นมาอีกตัวนึงแถว 88,000 800,000นี่แหละครับประมาณนี้นะครับเนี่ยผมวัดจากตรงนี้นะครับเส้นค่าเฉลี่ยนะผมดูเส้นนี้นะครับผมตรงนี้นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็อัปเดตกันสั้นๆนะครับผมต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับส่วนตัวของ Luna ใหม่นะครับก็1ชั่วโมงนะครับมีโอกาสที่จะทุบลงมาแถวๆแนวรับ 2.100 นะครับประมาณโซนนี้นะครับกรอบบนก็อยู่ประมาณ 2.20 ดอลลาร์นะครับผมโอเคนะครับคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ